วันนี้นายกพร้อมกับทีมเศรษฐกิจออกมาแถลงแล้วนะครับหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับให้เยียวยา2เดือนเดือนละ 3,500 บาทนะครับลดค่าน้ำค่าไฟอีก 10% ส่วนมาตรการเยียวยาที่ให้2เดือนเนี่ยเดี๋ยวรอรายละเอียดจากกระทรวงการคลังนะครับว่าจะพิจารณาให้ดำเนินการด้วยวิธีการใดนะครับ จำชื่อแอปพลิเคชันเราชนะ .com หรือว่า www เราชนะ .com เอาไว้นะครับเพราะว่าแอปพลิเคชันนี้แล้วก็เว็บนี้คุณจะต้องใช้ในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 3,500 บาท 2 เดือนที่รัฐบอกไปนะครับแต่อย่าเพิ่งไปลงครับก็ยังไม่เปิดจะเปิดเมื่อไหร่ล่ะรอนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันที่19ก่อนนะครับเพราะว่าในช่วงระหว่างนี้เขาจะไปหารือกันนะครับว่าอาชีพไหนควรจะได้ไม่ได้บ้างนะครับ แต่แน่นอนนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจไม่ได้นะครับ เกษตรกรกลุ่มอาชีพอื่นๆกลุ่มอาชีพอิสระมาตรา39มาตรา40นะครับ ได้พร้อมกันครับ ทีนี้เกษตรกรก็ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับเราไม่ได้ใช้ฐานข้อมูลของกระทรวงเกษตรนะฮะคุณต้องลงแอปพลิเคชันใหม่ หรือว่าลงทะเบียนในเว็บใหม่เหมือนกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับสำหรับคนที่เคยได้เราไม่ทิ้งกันในรอบที่แล้วนะครับมันไม่ได้ได้ออโต้นะครับคุณก็ต้องลงทะเบียนครับได้เงินไม่เกินต้น